ธนาคาร Land and House นะครับ เปิดบัญชีเงินฝากประจำพิเศษ ฝากสั้นดอกเบี้ยสูงแรงโดนใจกับบัญชีเงินฝากประจำพิเศษ 6 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2% ต่อปีนะครับ ฝากสั้นได้ดอกเบี้ยสูงต้อง Land and House เงื่อนไขของผลิตภัณฑ์นี้นะครับ 1 สำหรับบุคคลธรรมดาทั่วไปนะครับที่เปิดบัญชีได้แล้วก็ 2 ต้องเปิดบัญชีนะครับเงินฝากประจำ 6 เดือนครั้งแรกและฝากเพิ่มแต่ละครั้งไม่ขั้นต่ำนะครับ 3 ล้านบาทขึ้นไปและยอดฝาก รวมนะครับทั้งบัญชีเดี่ยวหรือบัญชีร่วมต้องมียอดรวมกันไม่เกิน 500 ล้านบาทต่อรายการลูกค้าทุกสาขาทุกช่องทางรวมกัน 4 ธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดพร้อมหักภาษีณที่จ่ายตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรกำหนด 5 เงื่อนไขการถอนเงินก่อนครบกำหนดนะครับ 1. ฝากไม่เกิน 3 เดือนธนาคารไม่จ่ายดอกเบี้ย 2. ฝากตั้งแต่ 3 เดือนขึ้นไปแต่ไม่ครบกำหนดระยะเวลาการฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยตามระยะเวลาการฝากไว้จริงในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประเภทบัญชีออมทรัพย์นะครับที่ประกาศใช้ณวันที่รับฝากนะครับสำหรับลูกค้าประเภทเดียวกันและหักภาษีณที่จ่าย 6. กำหนดเงินคงเหลือแต่ละรายการฝากไม่ต่ำกว่า 3 ล้านบาทและลูกค้าไม่สามารถทำรายการถอนโอนจนทำให้ยอดคงเหลือแต่ละรายการต่ำกว่า 3 ล้านบาทได้ยกเว้นกรณีการทำรายการถอนเพื่อขอปิด แต่ละรายการฝากหรือปิดบัญชีเท่านั้น 7. เงินฝากเมื่อครบกำหนดนะครับ 1 เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากแต่ละรายการฝากสำหรับเงินฝากประจำพิเศษ แบบมีสมุดคู่ฝากธนาคารจะทำการฝากอัตโนมัติตามระยะเวลาการฝากเดิมนะครับตามประเภทของลูกค้าโดยได้รับอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขตามประกาศธนาคารณขณะนั้น 2นะครับเมื่อครบกำหนดระยะการฝากแต่ละรายการสำหรับการฝากประจำพิเศษสำหรับใบรับฝากเงินนะครับธนาคารจะไม่รับฝากต่อ อัตโนมัติผู้ฝากจะต้องติดต่อธนาคารเพื่อดำเนินการเปลี่ยนประเภทการฝากใหม่เท่านั้น 8 ระยะเวลาการรับฝากตั้งแต่ 26 พฤษภาคมถึง 15 มิถุนายน 2566 หรือจนกว่ายอดฝากจะรวมทั้งแคมเปญ 10,000 ล้านบาทนะครับ เพราะนั้นใครสนใจก็ลองไปติดตามรับฝากได้นะครับ LH Bank SMS Alert นะครับแจ้งเตือนเพิ่มความอุ่นใจรู้ทุกความเคลื่อนไหวนะครับสามารถที่จะสมัครใช้บริการนะครับ LH Bank SMS Alert ได้นะครับเพื่อเตือนเงินเข้าเงินออกการเคลื่อนไหวผ่าน SMS นะครับไม่รวมรายการรับดอกเบี้ยเลือกทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษได้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคาร Land and House นะครับ lhbank.co.th โทรสอบถาม 1327 ได้เลยนะครับ คำเตือนนะครับ ก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับ รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี การมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ คณะกรรมการกำกับตลาดทุน หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขาย หรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้ หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ ผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกิน1ปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับ มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา 82 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ปีพุทธศักราช 2535 ทั้งนี้ภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ แต่ไม่เกิน 2 ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ 333/3 ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงจอมพล เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร 10900 ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ www.set.or.th คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับ หุ้นกู้ แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆ บัญชีเงินฝากต่างๆนะครับ แคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับ ได้ที่channel นี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์หน่อย มีคลิปมากมายนะครับ ที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับ ที่ผมจะนำมาเล่านะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับ หุ้นกู้นะครับเงินฝากต่างๆนะครับรวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับด้าน ASUNGHA-Review นะครับที่ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ลองดูนะมีหลายคลิปวิดีโอมีหลาย episode เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมทำ playlist เอาไว้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ แต่ละหมวดหมู่นะครับแยกเอาไว้ด้วยสามารถย้อนกลับไปชมได้ฟรีๆเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งฟรีๆเลยแล้วก็ผมอัพคลิปทุกๆวันนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยขอคนละ1ไลค์นะครับหรือใคร สนใจคอมเมนต์ก็ยินดีนะครับคอมเมนต์ปรับปรุงแนะนำกันเข้ามาได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ในปีนี้ก็จะมีเรื่องราวอื่นๆที่ผมจะนำมาเรียกว่าเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ นอกจากจะเป็นบัญชีธนาคารแล้วนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นกู้แล้วก็คงจะเป็นการพูดคุยถึงหุ้นนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของกองทุนรวมนะครับ การซื้อหรือการลงทุนในหุ้นกู้นะครับรวมถึงการประกอบธุรกิจหรือภาษีต่างๆนะครับที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราท่านๆนะครับก็คงจะนำมาฝากกัน นะครับเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ